สัมพันธ์งานบุญงานกุศลให้แก่ญาติโยมวันนี้วัน
คนเยอะมากๆเลย
วาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโส ยะถามะณิโชติระโส ยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโร
สวัสดีคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nut Subheyo วันนี้เราอยู่ที่ อนุสาวรีย์นัดเพื่อนไว้เพื่อนนัดว่าจะไปเที่ยวในที่ต่างๆ เพราะว่า คือไม่เคยเที่ยวในกรุงเทพแบบจริงจังเหมือนกันเพราะว่าไม่ค่อยได้เข้ามาสักเท่าไหร่แล้วเพื่อนมาเข้ามาฝึกงานแล้วก็เลยว่าจะไปเที่ยวกันแต่ตอนนี้เราเลทมากจนมันไปที่แรกกันแล้วเราก็เลยมาแวะกินก๋วยเตี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวตามไปดูกัน
ตอนนี้ถึง อะไรนะเธอสะพานอะไรนะ ตอนนี้ถึงท่าเรือสะพานพุทธแล้วเดี๋ยวเรารอเพื่อนมาจากวัดอรุณก่อนแล้วกันค่อยข้ามไปพร้อมกัน เมื่อกี้แม่งคือหลงทางสองรอบเลยจะขึ้นอีกบันไดหนึ่งเขาบอกว่าให้ข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งลุงเขาบอกว่าอ๋อก็เห็นหนูอ่ะเดินสองรอบแล้วไม่ถึงกันสักที เวลาเปิดปิดของจุดชมวิวนะคะ พี่ลงชื่อเข้าก่อน โอ้ วิวคือดีว่ะ
เดี๋ยวถ่ายวิวให้ดูก่อนนะ
ไปละคนชอบความพีซฟูลเข้าไปแล้ว
กลับกันเลยไหมเราได้ที่เที่ยวแล้วอ่ะ
เนอะเราได้ที่เที่ยวแล้วเนี่ย
<laughs>
ระหว่างรอเพื่อนมันยังไม่มาเลยอ่ะ
เราอยู่ตรงนี้มาประมาณเกือบ 30 นาทีได้แล้วมั้ง บอกมันว่า
มันน่าจะถึงแล้วล่ะ เราจะมาท่าเรือได้นั่งสาย8ก็ได้สุดสายหรือไม่ก็เรียกแก๊ปแล้วก็ โบกแท็กซี่อันนี้เขาก็น่าจะทำได้นะ เฮ้วันไหนที่ใครจะร้อยพวงมาลัยไม่มีดอกรักก็มามันมีดอกรัก
โอ้โหโคตรเหี้ยเลย
เขาเหมือนแบบเป็นศูนย์ไอ้นี่ด้วยนะ ถ้ามีใบกะเพราด้วยใครจะผัดกะเพราไม่มีใบกะเพรามาเอาได้ หยอกหยอกถ้าคนไหนแบบไม่เคยเห็นน่ะหญ้าหนวดแมวเขารักษาอะไรเขาก็จะมีบอกอยู่ตรงนั้นอ่ะมีโหระพาน่ะใบชะพู กะเพราอันนี้อะไรอ่ะ ผักโขมแดง กะว่าแค่จะมารอรถเมล์เฉยสาย53แม่งได้ดอกไม้มาอีกให้โชว์หน่อยดอกอะไร
เยียอะไรสักอย่าง
ดอกเยียม่วง มากอ่ะ เดี๋ยวจะว่าทุลักทุเลธรรมดา มากถามทางทุกๆ2 วิ ในที่สุดก็เจอจนได้เจออีกทีกี่โมงวะเนี่ย บ่าย 2
ก็มึงอะไม่รู้เรื่อง
โสดจีบได้อะ <laughs> ทิ้งไอจีแปะไอจีไว้ นี่คนหนึ่ง และนี่คนหนึ่ง ตอนนี้ก็ครบองค์ประชุมแล้ว เสนอหน้าดิโอ้โหไม่มีใครเสนอหน้าเลยเอาไปไหนกันล่ะไปไหนกัน
สวัสดีทุกคนนี่ช่อง Nut Subheyo
คนโคตรเยอะ ได้โตอย่างรวดเร็วอะเพราะว่ามาเยอะ ทำอะไรอ่ะ <laughs> เดี๋ยวกูถ่ายวิดีโอเพื่อน
กูจะได้เข้ากล้องใช่ไหมอ่ะ
ได้
อุ้ยเข้ากล้องคนดังของ
เธอกินแซลมอนไหม สภาพตอนนี้คือ นัตตี้มึงเป็นไงวะ อิ่ม ที่ต่อไปเราจะไปตลาดน้อยวงภู ตายผู้เห็นหมวกไม่ได้เฮ้ยนัตตี้ขอดูหัวหน่อยดิ ขอดูหัวหน่อย ทำอะไรวะ
เอ้ยกูมีแบบนี้นะ
ป๊อปซี่ไม่ลองเหรอ
เฮ้ยว่าไอ้เหี้ยไม่ได้ลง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 
ถ่ายรูปกันใหญ่ ตอนนี้อยู่ warehouse มา ดู street art ใช่ไหมมันมี street art ปะ ใช่ปะ
ไม่รู้
แต่มันมีงาน art อยู่ข้างหลังเหรอ
เขาชอบจัด
มึงพามานะเนี่ย
เอ้ากูไม่ได้พามา
วิ่งไปไหน
หนีกล้องมึงไงกูไม่ได้พามา
มาเจอนิทรรศการภาพสวยมากอะแต่ไม่รู้ว่าใครเป็นแบบ artist อะ เหมือนเขาจะคง character ผู้หญิงคนเนี้ย
ดีถ้ามันไม่ติดก็คือ
เราจะให้ดูภาพเท่านี้แล้วกันนะ นี่ เขาเปิด 11 โมงถึง 1 ทุ่ม
ตรงนู้นนะ ไม่ค่อยสวยเลยตรง
street art ข้างหลัง อะไรเฟสนี่คือชอบมาก แทบจะเป็นคนเดียวเลยมั้งที่จำได้อะของพวกกราฟฟิตี้อะ ตอนนี้กำลังจะเดินไปตลาดน้อยนะฮะ เมื่อกี้ถ่ายรูปกับกราฟฟิตี้มา สวยอะชอบชอบ แม่งเดินไม่มีการรอกันเลย นู่น ไปถึงนู่นกันนะ ตลาดน้อยนะฮะ แสงมันไม่พอแล้วว่ะ เรามาช้าไป อันนี้คือคนที่อยู่ในชุมชนปะ รูปนี้สวยรูปนี้สวย ตอนนี้แม่งคือนั่งง่อยกันมากไม่รู้ว่าจะไปไหนกันต่อ อีกคนก็อยากจะกลับบ้านอีกคนแม่งก็กลัวไม่มีรถกลับบ้าน
ว่า เออไม่ทางมา
กินอะไรปะเนี่ย ก้อยเหรอ
ไม่หรอก อะไรอะ
มึงอยากกลับบ้านนะเนี่ย
อะไร
อยากกลับบ้านนะเนี่ย
อยาก อ้อนวอน อ้อนวอนให้ก็ได้รับโทรศัพท์
ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะจบแค่นี้หรือเปล่า ถ้ามันจบแค่นี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ช่อง Nut Subheyo ด้วย วันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย
ใจฉันมีแต่เธอ มีแต่เธอคนเดียว จะแลเลี้ยวใคร
ส่วนใจฉันก็มีแต่เธอ มีแต่เธอของดวงใจใจไกลแปรฤทัย
อาทิตย์จะสิ้นแสงโลกแหลกแลปานใด ไม่อาจแปลเปลี่ยนใจฉันนั้น
ต่อให้ดินฟ้าพังทลายโลกสลายฉัน
สวัสดีฮะ หลานเนี่ยเลยวะ
กู
ยังใจ
กี่เดือนแล้วเนี่ย
ใจ
ไม่กี่เดือนหรอกตั้งแต่แม่กูขายทุเรียนอ่ะ ก็สะสมมา